สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับมา สุ่มเกียร์นะครับสุ่มเกียร์ จันทรานะครับในช่วงฉลอง สิบเอ็ด ปีครึ่งนะครับนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกัน สามพัน รูบี้นะครับในส่วนของ ไอ ดี สอง นะครับ ไอ ดี แห่งสายการบินนะครับนะ นะครับ ไอ บี ไอ ดี แห่งสายการบินนะครับ ไอ ดี สอง นะครับ นะ ก็ นี่คือนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คเกียร์นะครับที่ผมมีนะครับนะ ว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับมีอยู่แค่นี้นะครับนะ อ่าร่มจันทราอันนี้เนี่ยสุ่มเมื่อ ปีที่แล้วนะครับนะ สามพัน รูบี้ได้มาอันเดียวโอ้โหสุดยอดนะครับดูความเกลือนะครับนะ อันนี้คือช่องกลางนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะครับนะ ต่อไปช่องสุดท้ายนะครับก็มีอยู่นะช่องตกแต่งมีอยู่เท่านี้นะครับ มานะครับ มาดูกันนะครับเราจะมาลั่นเกียร์นะครับ จันทรากัน สามพัน รูบี้นะครับนะในส่วนของ ไอ ดี รองนะครับ อ่ามาดูกันครับรอบแรกนะครับรอบแรก เราจะสุ่มกันทั้งหมดนะครับสิบห้ารอบนะครับรอบแรกมาดูกันนะครับนะ โอ้โหจะเกลือหรือจะแจ้งเกิดนะครับ โอ้ รอบแรกมาเลย ผมว่า ผมหยุดเลยนะผมหยุดเลย นะครับผม จะเก็บรูบี้ไปสุ่มเดือนหน้านะครับในส่วนของ อัพมืดนะอัพมืด นะครับ ผมขอหยุดเลยนะผมขอหยุดเลยนะครับ อืม นะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเกียร์อยู่ด้วยนะครับ นะช่องสุดท้ายนะ อืม พอประมาณแล้วนะครับ เอาไว้สุ่มอัพมืดเดือนหน้านะครับ นะ อ่ะขอเปลี่ยนใจนะครับขอเปลี่ยนใจนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับนะ สรุปนะครับ รอบนี้ นะครับ สุ่มแค่ สองร้อย รูบี้พอนะครับ สุ่มแค่สองร้อย รูบี้นะครับนะ แทนที่จะสุ่ม สามพัน รูบี้นะครับ แต่ผมกลับมาสุ่มแค่ สองร้อย รูบี้นะครับโอ้โหเปลี่ยนใจกระทันหันนะครับนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ